ลัคนาราศีตุลช่วงนี้มีดาวศุกร์ครองตำแหน่งมหาจักรสุดยิ่งใหญ่ ส่งผลให้ได้ดีมีเงินรวยถึง3เด้งเฮงถึง3ต่อแล้วจะมาจากช่องทางไหนบ้างเรามาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่านและยินดีด้วยอย่างมากกับชาวลัคนาราศีตุลเลยครับ ที่ต้องทำคลิปอีกนะครับเพราะช่วงนี้ตุลมันขึ้นแบบขึ้นหนักมากครับทั้งดาวพฤหัสเล็งราชาโชคอุดมเกณฑ์ดาวศุกร์อีกครับ ช่วงวันที่20มกราคมนี้ไปแล้วถึง13กุมภาพันธ์ครับดาวศุกร์ครองตำแหน่งมหาจักรสุดยิ่งใหญ่และเป็นดาวประจำตัวประจำตนเราอ่ะแสดงว่าตนเองนี่แหละที่จะยิ่งใหญ่นะครับตรงนี้ แล้วไม่ได้มีแค่มหาจักรอย่างเดียวมีอะไรบ้าง ไปรับชมตามนี้เลยนะครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเห็นไหมแสดงว่าเราจะมียศมีตำแหน่งแต่การจะได้มาต้องบุกบันฝ่าฟันโลดโผนแข่งขันจะได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือจะได้อะไรเป็นกอบเป็นกำจะร่ำจะรวยในช่วงเวลานี้นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้เพราะนั้นลุยรีบลุยรีบลงมือทำนะครับไม่ได้หมดแค่มหาจักรนะครับ นี่ครับ ได้ณละอุดมเกณฑ์ด้วยครับดาวศุกร์เป็น3แก่ลัคนาได้ทั้งณละอุดมเกณฑ์ก็จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งก็ตัวเองอาจจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความอุดมสมบูรณ์ครับและดาวศุกร์เป็น3ยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ครับคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าศุกร์3นี้จะเจริญยิ่งยศนาโอ้โหเจริญรุ่งเรือง ยศยิ่งเพลงโอ้โหมีแต่เรื่องดีกับดีเนี่ยผมถึงได้บอกไงว่าทำไมดี3เด้งเฮง3ต่อก็เด้งแรกก็มหาจักรเด้ง2ก็อุดมเกณฑ์เด้ง3ก็ปทุมเกณฑ์ครับก็เลยต้องทำคลิปเจาะลึกให้อ่ะยินดีด้วยกับชาวตุลนะครับช่วงนี้นี่ต้องพบปะเจรจาติดต่อเดินทางเข้าหาห้ามติดห้ามอินดี้ครับ ทุกอย่างจะอดนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะหมดเลยนะครับโอ้โหเรียกว่ามันเฮงปั๊วปังอลังการสุดๆครับเลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ และแน่นอนครับ3เด้งก็เลยผมให้เงิน3ถุงเลยเป็นไงยินดีด้วยเลยนะครับแต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยได้ง่ายได้ยากหรือได้จากอะไรโฟกัสตรงไหนดีเนี่ยขึ้นอยู่กับวันที่เกิดด้วยครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนี่แหละเมื่ออยากรู้แล้วก็ไปกันเลยครับ อาจารย์จะเริ่มที่วันจันทร์ชาวตุลนะครับ ลูกศรสีขาวชี้ไปแล้วครับดาวศุกร์เป็นมนตรีตามทักษะครับแสดงว่าช่วงนี้เป็นที่รักเป็นที่ชอบของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเราไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จพอได้ปทุมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์แปลว่าใครเห็นใครก็รักผู้ใหญ่เห็นก็ผู้ใหญ่รักไง รักแล้วก็ยังไงก็ให้งานให้เงินให้โอกาสให้สิ่งดีๆเราทำเห็นไหมหรือบางทีจะได้งานมา3งานเลยโอ้โหทำแล้วก็สำเร็จรวยเป็นกอบเป็นกำ อีเวนต์เข้าเยอะอะไรได้หมดนะครับหรือช่วงนี้จะมีไอเดียอะไรออกไปเลยได้หมดแล้วดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราเป็นมนตรีแปลว่าอะไรแต่งกายแต่งตัว ดูดีภูมิฐานสมฐานะ ใส่สูทใส่เนคไทเวลาจะไปพบใครให้มันดูแบบดูดีดูบุคลิกก็ต้องนิ่งๆด้วยไม่หลุกหลิกไม่เหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหรับประกันเลยครับช่วงนี้รวยไม่รู้เรื่องรวยแบบไม่บรรยะบรรยังนะครับ แล้วยิ่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวอังคารเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่าโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเป็นดาวการเงินไงเห็นไหมมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่แน่ๆเนี่ยเด่นไปเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ไปโฟกัสคุยดีลติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆหน่อยนะครับก็จะส่งผลให้ได้งานได้เงินได้โปรเจกต์อะไรดีๆมาแล้วก็ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตแน่นอนเพราะว่าเป็นมนตรีเป็นเดชเป็นสีเป็นมูลละเนี่ยจะได้เนี่ยวันจันทร์เป็นมนตรีและส่วนวันอื่นๆจะเป็นอะไรติดตามรับชมกันเลยนะครับ วันอังคารเป็นอะไรครับ อุตสาหะตามทักษะครับแสดงว่าเราเนี่ยจะต้องเร่งขนขวายเดินทางบ่อยหน่อยติดต่อคนเยอะหน่อยคือไม่ใช่ว่าติดต่อ1แล้วได้1เลยอ่ะมีสิทธิ์ติดต่อ5แล้วได้3 10แล้วได้8อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำเยอะหน่อยก็เลยกลายเป็นอุตสาหะอุตสาหะแปลว่าต้องเหนื่อยเหนื่อยอะไรเหนื่อยเดินทางเหนื่อยติดต่อเหนื่อยไลฟ์สดเหนื่อยพบปะผู้คนแต่เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าเพราะได้ทั้งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์มหาจักรยิ่งใหญ่มากๆนะครับตรงนี้แปลว่า วันอังคารจะเหนื่อยกว่าวันอื่นๆหน่อยเท่านั้นเองแต่ก็ทำให้เต็มที่ จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วอุตสาหะคือเด่นในเรื่องงานครับแสดงว่าก็โฟกัสเรื่องการทำงานที่เรามีอยู่แหละผมว่าจะได้งาน3ต่อมีงาน3งานเข้ามาหาเราในช่วงเวลาเดียวกันก็คือช่วง20มกราคมเป็นต้นไปนี่แหละถ้ามีงานเยอะก็เงินแยะไงก็ทำไปนะครับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าจะเหนื่อยมากแค่นั้นเองหรือมีต้องแข่งขันต้องฝ่าฟันอะไรในช่วงนี้ทำเลยครับจะประสบความสำเร็จได้เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี entertain ตามสไตล์ดาวศุกร์ด้วยนะครับเนี่ยจะได้เยอะนะปทุมเกณฑ์นี่อาจจะเรียกว่าไปทำอะไรใกล้ๆดอกบัวหรือดอกบัวไปไหว้พระหน่อยช่วงนี้นำดอกบัวไปไหว้พระไม่ต้องใช้ดอกดาวเรืองนะครับเน้นดอกบัวเพราะปทุมแปลว่า ดอกบัวนะครับ เนี่ยก็จะดีหรือมีดอกบัว ในที่ทำงานไหว้เจ้าที่เจ้าทางเอาได้หมดเลยไปเสริมไปเป็นเคล็ดนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเอาไปประยุกต์ใช้นะครับจะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเป็นวันพุธกลางวันที่เกิด6โมงเช้าวันพุธถึง6โมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ อันนี้ดาวศุกร์เป็นมูลละตามทักษะโอ้โหมูลละได้ทั้ง ปฐมเกณฑ์มหาจักรอุดมเกณฑ์นี่แสดงว่ามีเกณฑ์จะขายจะซื้อบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้หรือถ้าขายก็ขายได้3แปลง3ที่3คัน แบบในเวลา ไม่เกิน1เดือนนี้โอ้โหเรียกว่ารวยสิครับจะเหลืออะไรนะครับตรงนี้ก็รีบลงมือทำแต่ก็ต้องไปติดต่อไปเจรจาไปโซเชียลหรือลงออนไลน์เยอะๆช่วงนี้นะครับจะประสบความสำเร็จ นะหรือมูละแปลว่ามูลค่าในตัวเราเพราะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเราค่าตัวเราเพิ่มเงินเดือนเพิ่มโบนัสเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยออกพอดีช่วงคนทำงานประจำอ่ะได้โบนัสมานี่3 เดือน6 เดือนอย่างเงี้ยโอ้โหเต็มคาราเบลอ่ะก็เยอะก็ดีไงก็บอกไปแล้วว่าเป็นมูละจะได้เยอะเพราะฉะนั้นคนวันพุธกลางวันก็จะได้เยอะครับก็ยินดีด้วยนั่นแหละก็ฝากกันหน่อยนะว่าอ่ะ แต่ละวันเนี่ยมีโปรเจกต์จะทำอะไรเพราะมันดวงมันดีไงก็จะได้มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับอาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับแหมยินดีด้วยหรือระวังเลขบ้านเลขรถออกก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงเวลาแบบนี้นะโอ้ยินดีจริงๆนะคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ต่อมาครับเป็นวันพฤหัสบดีครับ อันนี้ดาวศุกร์ก็เป็นเดชอีกครับเอาอันนี้ก็ดีสิครับเป็นเดชคือยิ่งใหญ่ยศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีบารมีการงานเจริญรุ่งเรือง เกียรติก้อง นำชัยเลย เห็นไหม เกิดวันพฤหัสคืออะไร 6 โมงเช้าวันพฤหัสถึงตี 5:59 เช้าวันศุกร์เลยนะครับตรงนี้เอาละครับช่วงนี้โอ้โหเราเป็นเดชเราจะมีพลังมีฮึกเหิมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จออกสื่อออนไลน์เดินทางติดต่อก็จะมีแต่คนเคารพเมตตามหานิยมโอ้โหดีๆทางนั้นหรือจะมีงานเข้ามาใหญ่ๆนะงานเป็นเดชนี่งานใหญ่แน่ ผลตอบแทนเยอะแล้วไม่ได้มางานเดียวอย่างน้อย3งานไปเลยทำให้ทันเท่านั้นเองนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะเห็นไหมดีๆทางนั้นเลยก็เน้นเป็นเรื่องการงานโฟกัสเรื่องงานได้เลยงานละงานหลวงงานส่วนตัวงานคนนั้นงานคนนี้อ่ะก็จะมีมาให้เราทำเราก็ลุยเลยครับนะก็จะโดดเด่นเป็นสง่าราศีโอ้โหดูดีแต่งกายให้ดูดีนะ มีแต่เรื่องดีๆครับแล้วก็ได้เยอะครับแหมวันพฤหัสคอมเมนต์มาหากันหน่อยนะ ต่อมาครับเป็นดาวศุกร์วันศุกร์อีกครับเป็นบริวารเห็นไหมอันนี้จะเริ่มเบาแล้วครับ คนมาฟังก็จะได้รู้แล้วอ๋อที่ได้แตกต่างกันใหม่มันมีตามวันเกิดด้วย บริวารก็คือถ้าทำเท่าเดิมก็ได้แบบเล็กๆกระจุ่มกระจิ๋มได้นิดๆหน่อยๆครับแต่ถ้ามาฟังช่องนี้ก็ต้องบอกว่าอ่ะ ก็บริวารก็เป็นตัวเราเองไงก็ทำให้มันเยอะๆไปเลยสิ2 เท่า3 เท่า5 เท่าเราก็ได้เท่านั้นเลย นะก็ได้เยอะหรือมีลูกน้องมีทีมงานก็กระจายงานให้เขาทำดิดาวลูกน้องบริวารได้ทั้งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์มหาจักรก็ลุยเลยให้เขาเดินทางเยอะๆแล้วเราก็ต้องเดินทางด้วยช่วงนี้เราไม่ควรอยู่ติดที่เราควรจะไปนั่นไปนี่ไปนู่นไปในโลกความเป็นจริงก็ขับรถไปในโลกออนไลน์ก็คือไลฟ์สดทำคลิปทำคอนเทนต์เยอะๆ สื่อสารออกไปจะรับการตอบรับคนกดไลค์กดแชร์สปอนเซอร์จะเข้าอ้าวได้หมดนะครับ นะดีเลยลุยนะครับทำตามนี้นะครับคนวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นวันเสาร์ครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับทีนี้ดาวศุกร์เป็นสีตามทักษะครับสีก็คือความสง่างามดูดีแปลว่าเราจะต้องแต่งกายแต่งตัวให้ดูดีดูสดใสดูมีออร่าดูไบรท์ใส่สีสว่างสว่างอย่าไปใส่สีมืดๆไม่ได้นะครับไม่ตรงกับดวงเดี๋ยวมันจะอับโชคอับลาภอับสิ่งดีๆอับเงินอับทองถ้าใส่สีสว่างสว่างหน่อยสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะประสบความสำเร็จและเดินทางไปเจรจาไปติดต่ออะไรประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยหรือจะเหนื่อยน้อยสุดได้เยอะสุดเนี่ยก็เกิดวันเสาร์นี่แหละใครเกิดวันเสาร์คอมเมนต์มาเลยจะทำอะไรในช่วงเวลานี้นะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเหนื่อยก็เหนื่อยน้อยสุดได้ก็ได้เยอะสุด นะต้องคิดบวกทำบวกนะครับแล้วรีบลงมือทำเยอะๆเพราะว่าแหมเป็นช่วงเวลาเดียวที่ได้ถึง3ตำแหน่งถ้า13กุมภาก็ย้ายไปแล้วเนี่ยก็ได้อย่างมากก็แค่เทวีโชคเห็นไหมแล้วก็เป็น4อ่ะได้อุดมเกณฑ์อีกนิดนึงแต่ปฐมเกณฑ์ไม่มีแล้วเห็นไหมปฐมเกณฑ์นี่มันแปลว่ายืนเฉยๆเขาก็รักอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าจะมีคนรักเราเยอะแล้วเรามีอะไรดีๆเราก็ present ออกไปเขาก็พร้อมจะอุดหนุนเราแบบถล่มทลายเราก็จะรวยระเบิดระเบ้อมันคือเหตุการณ์นี้แหละที่จะเกิดกับคนวันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาฟังแล้วอยากให้ทำเยอะๆเลยนะยิ่งดีมากๆแน่นอนนะครับ ต่อไปเกิดวันพุธกลางคืนครับ ดาวศุกร์เป็นอายุตามทักษะครับ แสดงว่าเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนให้สุขภาพแข็งแรงก่อนแล้วไปลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จแต่งกายแต่งตัวดีๆนะครับตรงนี้ นะหรือไปติดต่อกับคนมีอายุไง ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยนะหาลูกค้าที่มีอายุหน่อยซีเนียร์หน่อยเนี่ยเราก็จะไปคุยไปดีลกับเขาก็จะประสบความสำเร็จคนมีอายุจะมาชอบมาหลงรักเราอ่ะพอรักแล้วเรามีอะไรดีๆเราก็ present มีของอะไรดีเราก็นำเสนอเขาก็จะซื้อ นะครับตรงนี้ หรือเลขอายุมีเกณฑ์จะออกก็ได้เพราะโอ้โหได้ทั้ง3ตำแหน่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ หรือใครทำเกี่ยวกับบำบัดดูแลรักษา Healthy Fitness Clinical Beauty ความงามอ่อนกว่าวัย Anti Aging Aesthetic Care อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดีมากเลยแหละช่วงเนี้ยหรือการไปคุยกับลูกค้าเนี่ยเราก็เปิดด้วยเรื่องอายุเรื่องสุขภาพไปทำอะไรมาดูแข็งแรงดูอ่อนกว่าวัยดูดีจังเขาก็เปิดใจแล้วทีนี้ก็ present อะไรก็ง่ายแล้วครับเห็นไหมเทคนิคนี้นำไปใช้ได้หมดเลยนะครับอาจารย์ตกผลึกแล้วมอบให้แบบฟรีๆเลยเอาไปใช้เลยแต่ฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะเยอะๆได้เลยนะครับเป็นกำลังใจแชร์ในเฟซนะ หรือแชร์ในกลุ่มไลน์ที่มีคนติดตามเยอะๆไม่ใช่แชร์ คนสองคนโอ้โหมันก็น้อยไปหน่อยนะครับอยากให้แชร์ในเฟซส่วนตัวเปิดสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งดีเลยนะครับ นะอันนี้คือวันพุธคือ6 โมงเย็นวันพุธถึงตี 5:59เช้าวันพฤหัสบดีนะครับเป็นอายุนะโฟกัสตามนี้สำเร็จร่ำรวยแน่นอน สุดท้ายครับเกิดวันอาทิตย์ครับ6 โมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตี 5:59เช้าวันจันทร์ครับ ดาวศุกร์เป็นกาลกินีครับแหมแต่กาลกินีทั้งปฐมเกณฑ์อุดมเกณฑ์มหาจักรอย่าเพิ่งท้อไปว่าฉันไม่ได้อะไรเลยไม่ใช่ครับถ้าเป็นตามหลักอาจารย์เกตเทวาเนี่ยนะยังได้อยู่แต่ไม่ต้องหนักต้องเหนื่อยต้องไปแนวแก้ปัญหาแก้ไขตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate มือสองออนไลน์โซเชียลต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย จะได้ดีได้แต่ก็ต้องยอมรับเราต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยนะและอย่าไปหลงผิดเห็นตัวเองเป็นกาลีไงไปปล่อยเงินกู้ไปเว็บการพนันไปหลอกล่อคนมาทำผิดกฎหมายอันเนี้ยจบเลยจบแล้วจบอีกติดคุกกันยาวๆอันนี้ไม่แนะนำนะแต่ถ้าทำดีอ่ะก็ยอมเหนื่อยหน่อยสิก็เราเป็นกาลกินีอ่ะ เหนื่อยแต่สำเร็จดีเพราะได้ตำแหน่งที่ดีนะครับหรือการที่จะไปเปิดใจคุยกับใครเนี่ยก็ต้องไปคุยในเรื่องของการสู้ชีวิตว่าชีวิตไปฝ่าฟันอะไรมาบ้างโอ้โหกว่าจะมีวันนี้คุณพี่ต้องเหนื่อยมาจากคนยากจนต้องไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหชมเขาให้กำลังใจเขาเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเขาเปิดใจเขาชอบเราเรามีอะไรจะ present จะขายมันก็ได้หมดไงนี่ก็เทคนิคก็เอาไปใช้ได้เป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับตรงนี้ แล้วตัวเราอีกฝ่าฟันอะไรมาเนี่ยก็เก็บไว้เป็น case study หรือจะแชร์ประสบการณ์จากตัวเราที่เราไปบู๊ไปเหนื่อยไปอะไรมา แชร์ไปแชร์มาคนก็ติดตามเราชอบเราก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ และที่สำคัญก็คือถ้าเสี่ยงโชคลองไปซื้อกับคนพิการแขนขาดหูหนวกตาบอดอะไรแบบนี้ก็มีสิทธิ์จะมีโชคมีลาภได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ เห็นไหม เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยกาลกินีก็ได้ดีได้นะครับตรงนี้นะหรือเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างนี่ไม่ต้องตรงสายหรอกก็ตัวเราเป็นกาลกินีแปลว่ามันต้องไปทำอีกแบบหนึ่งจะประสบความสำเร็จหรือไปทำในโลกออนไลน์โอ้โหได้เป็นกอบเป็นกำนะครับตรงนี้เห็นไหมก็ให้ไว้ครบเลยนะหวังว่าทุกท่านจะใช้เป็น guideline เป็นแนวทางได้หรือจะทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับว่าจะทำอย่างนี้งี้นะอาจารย์ก็จะช่วยดูให้นะครับ แล้วใครถ้าอยากดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวา add ไลน์มาเลยก็ได้หรือไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรขั้นตอนต้องทำเช่นไรนะครับหรืออยากกด Super Thanks ให้อาจารย์เกตเทวาเป็นการขอบคุณยินดีเลยทำมาได้เลยนะครับหรืออยากจะได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลภาพรูปดวงเราเองเราจะได้รู้ว่าอยู่ลัคนาอะไรดวงดีแค่ไหนอะไรแบบนี้ไปฟังต่อให้จบมีบอกครบเลยนะครับ
และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่แหละครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกรทเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65มานะครับ ก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับ ก็จะเจอภาพนี้นะครับ ก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับ ก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับ ก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับ โอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ